ประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เก้า ภาษา Change the World กับเด็กดี V-Star ประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเสนอตอน DD ภาษาญี่ปุ่น ประโยคดีๆนี้มีอยู่หลายประโยคตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับน้องๆ ประโยคที่หนึ่ง เริ่มต้นที่ประโยคสุดฮิต ใช้พูดทักทายเวลาเจอกันนั่นเองครับ เรามีวิธีพูดอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับ
こんにちは。
แปลว่า สวัสดีค่ะ ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
こんにちは。
สวัสดีค่ะ
こんにちは。
ประโยคที่สอง อันนี้สำคัญมากๆนะครับน้องๆ เพราะเป็นสโลแกนของเด็กดี V-Star เลยล่ะครับ เรามีวิธีพูดอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับ
私たちは V スター、世界の道徳を復興させるリーダーです。
แปลว่า เราคือเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
私たちは V スター、世界の道徳を復興させるリーダーです。
เราคือเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก
私たちは V スター、世界の道徳を復興させるリーダーです。
ประโยคที่สาม ขอบอกว่าประโยคนี้กินใจสุดๆ เพราะเป็นการอธิบายหน้าที่ของเด็กดี V-Star เรามีวิธีพูดอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับ
私たちは心を一つにして道徳でこの世界を明るく変えましょう。
แปลว่า เรามาร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สว่างไสวด้วยศีลธรรมกันนะคะ ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
私たちは心を一つにして道徳でこの世界を明るく変えましょう。
เรามาร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สว่างไสวด้วยศีลธรรมกันนะคะ
私たちは心を一つにして道徳でこの世界を明るく変えましょう。
ประโยคที่สี่ประโยคนี้เหมาะสุดๆที่เด็กๆจะใช้บอกถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิกับการเกิดสันติภาพของโลกนะครับ เรามีวิธีพูดอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับ
世界平和は心の平穏から始まります。
แปลว่า สันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายใน ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
世界平和は心の平穏から始まります。
สันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายใน
世界平和は心の平穏から始まります。
ประโยคที่ห้าเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความเพราะเด็กๆที่พูดประโยคนี้ได้จนติดเป็นนิสัย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรักและเอ็นดูนะครับ เรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับ
ありがとうございます。
แปลว่า ขอบคุณค่ะ ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。
ประโยคที่หกประโยคสุดท้ายในบทเรียนนี้แล้วนะครับ ประโยคนี้ถือเป็นรางวัลที่พี่ๆและผู้ใหญ่ใจดีจะมอบให้เป็นกำลังใจเมื่อเด็กๆขยันทำความดีครับ เรามีวิธีพูดอย่างไรลองมาฟังกันดูนะครับ
すごい、上手、完璧。
แปลว่า สุดยอดเก่งมากสมบูรณ์มาก ลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
すごい、上手、完璧。
สุดยอดเก่งมากสมบูรณ์มาก
すごい、上手、完璧。
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ ประโยคดีๆเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งต่อไปนั้นเราจะไปเรียนภาษาอะไรกันโปรดติดตามกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ